สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมสุภวัฒน์วรามาลีกับเรื่องราวของกรณีศึกษาธุรกิจ SME นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับธุรกิจ ซึ่งเรียกได้ว่าสร้างรายได้นะครับให้กับประเทศเนี่ยระดับต้นๆของประเทศเลย นั่นก็คือธุรกิจท่องเที่ยวครับวันนี้จะมาพูดคุยนะครับกับเจ้าของธุรกิจนะครับท่องเที่ยวบริษัท Neo Siam Travel ครับคุณจงกลบุญจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจงกลครับคุณจงกลเข้าสู่ธุรกิจท่องเที่ยวได้อย่างไรครับ
พอดีพี่สาวกับพี่เขยอะค่ะเขาทำธุรกิจทางด้านท่องเที่ยวเกี่ยวกับแขกสแกนดิเนเวียน
ครับ
ทำทัวร์ inbound เข้ามานะคะ ชวนไปทำงานเพราะว่าเขาขาดคน
ครับ
ก็เลยมาช่วยเขาทำงานอยู่พักหนึ่งแล้วธุรกิจก็ตอนนั้นดีมากเลยค่ะปี 2520 ถึง 2523 นี่ตลาดสแกนดิเนเวียนดีมากๆเลยค่ะก็เลยเข้ามาสู่ในตลาดนี้ค่ะ
ครับ ครับผมและทุกวันนี้นะครับก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วนะครับคือบริษัท Neo Siam Travel นะครับทางบริษัทเองเนี่ยหาแหล่งเงินทุนนะครับแล้วก็การหาบุคลากรมาช่วยในการทำธุรกิจนี้อย่างไรครับ
อ๋อเงินทุนเนี่ยนะคะ เราได้รับการสนับสนุนจาก SME ค่ะก็เอามาใช้เอามาหมุนได้ในบริษัท
อืม
ชั่วขณะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ขอให้เล่ากระบวนการการทำงานหนะครับว่าการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับกระบวนการในการทำงานนะครับ
อันนี้ก็ คือต้องบอกก่อนว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านการท่องเที่ยวมา33ปีทำมาเกือบทุกตลาดแล้วนะคะ การทำงานเนี่ยหัวใจของการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีอยู่แค่ สำคัญสำคัญมีอยู่3อย่าง คือเรามีห้องพักให้เขาเรามี เครื่องบินตั๋วเครื่องบินให้เขาแล้วก็มี service ให้เขา
อืม
อันนี้คือหัวใจหลักค่ะถ้าเราขาดอันใดอันหนึ่งไปเนี่ย จะไม่ครบองค์ประกอบของการท่องเที่ยวแต่เนื่องจาก ตอนนี้ขณะนี้นะคะเทคโนโลยีสูงมากการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีสูงมากลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาซื้อตั๋วกับเราลูกค้าสามารถจองตั๋วผ่านอินเทอร์เน็ตลูกค้าสามารถจองโรงแรมผ่านอินเทอร์เน็ตบางทีเข้ามาก็ไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ อืม
service ของเราเพราะว่าลูกค้าเปิดเว็บไซต์แล้วก็ไปเที่ยวได้เองได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องอัปเดตข้อมูลของเราตลอดเวลาจะต้องอัปเดตพนักงานของเราตลอดเวลาให้ทัน กับโลกเทคโนโลยีอันนี้ค่ะ
ครับผมแล้วทุกวันนี้นะครับมีการร่วมมือร่วมใจกันไหมครับกับผู้ประกอบการด้วยกันในเมื่อธุรกิจเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจโลกรวมทั้งสภาพของการเมืองด้วยเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องร่วมมือกันไหมครับเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ
อ๋อมีค่ะ พวกผู้ประกอบการ SME นะคะ
ครับ
ที่ทำทางด้านรัสเซียเนี่ยตอนนี้เรามี เหมือนกับสหพันธ์อยู่ 17 บริษัท ซึ่งร่วมมือกัน
ร่วมมือกันระหว่างบริษัทครับครับ
ใช่ค่ะร่วมมือกันเราจะช่วยเหลือกันทางด้านห้องพัก เราจะช่วยเหลือกันทางด้านไกด์เราจะช่วยเหลือกันทางด้าน transportation
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยเราคิดว่าเราสู้บริษัทใหญ่ๆ บริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติไม่ได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยจะใช้จุดแข็งอะไรถึงจะไปสู้กับผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างนั้นได้ครับ
สิ่งที่เราจะสู้ได้คือเราบริการด้วยใจ เราบริการด้วยความเป็นไทยของเรา
อืม ครับ
แล้วของเราเนี่ย เราใช้ไกด์ ที่คนไทยที่พูดภาษารัสเซียนะคะเราไม่ได้ใช้ไกด์รัสเซียเลยแต่เรารับรองได้
อืม ไกด์รัสเซียครับ
100%ว่าความรู้เรามากกว่าเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวกับเราเนี่ย
อืม
เขาจะได้ความรู้เต็มราคาที่เขาเสนอมาเลยค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วเราก็มีสถานที่แปลกๆใหม่ๆที่คอยเสนอลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเราจะอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวของเราตลอดเวลา
อือฮึ ครับอยากจะให้ฝากไปถึงผู้ประกอบการ SME นะครับเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ว่าจะสามารถปรับตัวอย่างไรหรือควรจะรวมตัวอย่างไรหรือควรจะมีแนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไรเพื่อจะสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะธุรกิจที่เรียกได้ว่า ลำบากหรือว่ามีปัจจัยภายนอกมากระทบมากขนาดนี้ครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝาก กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว SME นะคะ ขอบอกว่าตอนนี้เราต้องรวมตัวกันแล้วค่ะ เราฉายเดี่ยวไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเราฉายเดี่ยวเนี่ยเราจะถูกกลืนหมดเลย แล้วก็อย่าทำตลาดใดตลาดหนึ่ง ถ้าเรามีความสามารถเราทำได้ทุกตลาดค่ะ คำว่าทัวร์ inbound เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะทัวร์รัสเซีย ทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ เปลี่ยนแต่เชื้อชาติเท่านั้นเอง ถ้าคุณทำรัสเซียได้ทุกชาติคุณก็ทำได้ค่ะ ในขณะเดียวกันทัวร์ประเทศไทยคุณก็ควรจะทำค่ะ เพราะคนไทยไม่ทิ้งคนไทยด้วยกันแน่นอนค่ะ
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ประกอบการธุรกิจ
ค่ะ
SME นะครับบริษัท Travel Agent ครับบริษัท Neo Siam Travel คุณจงกลบุญจันทร์ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผู้ประกอบการ SME ได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับก็คือว่าการทำธุรกิจ Travel Agent นั้นเนี่ยจะต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือกันครับกับผู้ประกอบการที่เรียกได้ว่าเป็น partner กันไม่ว่าจะเป็นการจองรถนะครับการจองโรงแรมเพราะถ้าคุณใช้เดี่ยวแล้วเนี่ยอาจจะไม่รอดได้ในการแข่งขันธุรกิจที่มีการแข่งขันรุนแรงมากในปัจจุบันนี้นะครับรวมทั้งจะต้องมีการนะครับเรียกได้ว่าไม่ทำธุรกิจแต่เพียงอย่างเดียวครับพยายามหาตลาดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเพื่อจะสามารถต่อยอดและพัฒนาได้อย่างยั่งยืนครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมสุวัฒน์วรมาลีต้องลาไปก่อนนะครับคราวหน้าผมจะพาไปพบกับกรณีศึกษาธุรกิจ SME ใดนั้นต้องติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ